คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนกันแค่สองคนนะคะ
ขออภัยที่วันนี้แบบหน้าโลนมาก เพราะว่าเดี๋ยวอยู่บนเครื่องแล้วก็จะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าจะจะ sleep อย่างเดียวขายเก่ง
คุณอยู่เกินไป
ที่หนึ่งก็คือโดนแบรนด์หนึ่งตกไปแล้ว จะบอกว่าผ่านตมมาง่ายมากทุกคน คือเราแบบปริ้นทุกอย่างมา เหมือนแบบเตรียมพร้อมมาแล้วอะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ top up เงินได้ในเซเว่นด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเซนเยอร์ฮัลโหล คือร่างกายบอกว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นอย่าฝืนเดินต่อ เราก็เลยกลับไปงีบที่ห้องนะคะ
ภาวนาว่าให้ขึ้นหูฝั่งนะตอนเนี้ย
พูดภาษาเกาหลีใส่ มาเกาหลีทุกคนต้องแบบเตรียมเปิด translate อะบอกเลย ตอนแรกคิดว่าแบบประท้วง ประท้วงเหมือนในซีรีส์แต่พูดถึงเรื่องแลกซิมมานะคะ คือตอนนี้ของเอ่อถ้าใครมีแอป My เอ ไอ เอส อะค่ะเขาชื่อว่า Ready to Fly ที่นี่ซื้อมาก็จะเป็นใช้สำหรับ สิบ วัน หวานมาก เหมือนกินน้ำเชื่อมใส่กลิ่นแตงโมอะ
ขอให้เสียงด้วยนะคะพี่แบบ ฝุ่นมันไหวนะ
ยังไม่ทันถึงร้านอาหารเลย เจอคาเฟ่ไปประมาณร้านแปด
วันนี้รับบทเป็นพิธีกรร่วมนะคะ
แดดร้อนมากทุกคน ชื่อ
ชนะค่ะ
ธนาการเอาเดินละ ทุกคนคือมันคำใหญ่มาก หืม นี่เห็นปะข้างหน้าคือน่ากินมากได้ อันนี้เค็มไปหน่อยนะ หวานไปหน่อยนะ เรากำลังจะเดินไปที่ช็อปคารินนะคะ เดินไปเดินมาก็เพิ่งรู้ตัวว่าทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็พอฟ้ามันไม่มืดสักทีทุกคนแอบอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาในหัวว่าแบบเฮ้ยเหมือนมาอยู่ซัมนางอื่นเลย แล้วพอขึ้นไปดูที่หัวเมนูอะเออเรามา
คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนกันแค่สองคนนะคะ
ขออภัยที่วันนี้แบบหน้าโลนมาก เพราะว่าเดี๋ยวอยู่บนเครื่องแล้วก็จะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าจะจะ sleep อย่างเดียวขายเก่ง
คุณอยู่เกินไป
ที่หนึ่งก็คือโดนแบรนด์หนึ่งตกไปแล้ว จะบอกว่าผ่านตมมาง่ายมากทุกคน คือเราแบบปริ้นทุกอย่างมา เหมือนแบบเตรียมพร้อมมาแล้วอะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ top up เงินได้ในเซเว่นด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเซนเยอร์ฮัลโหล คือร่างกายบอกว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นอย่าฝืนเดินต่อ เราก็เลยกลับไปงีบที่ห้องนะคะ
ภาวนาว่าให้ขึ้นหูฝั่งนะตอนเนี้ย
พูดภาษาเกาหลีใส่ มาเกาหลีทุกคนต้องแบบเตรียมเปิด translate อะบอกเลย ตอนแรกคิดว่าแบบประท้วง ประท้วงเหมือนในซีรีส์แต่พูดถึงเรื่องแลกซิมมานะคะ คือตอนนี้ของเอ่อถ้าใครมีแอป My เอ ไอ เอส อะค่ะเขาชื่อว่า Ready to Fly ที่นี่ซื้อมาก็จะเป็นใช้สำหรับ สิบ วัน หวานมาก เหมือนกินน้ำเชื่อมใส่กลิ่นแตงโมอะ
ขอให้เสียงด้วยนะคะพี่แบบ ฝุ่นมันไหวนะ
ยังไม่ทันถึงร้านอาหารเลย เจอคาเฟ่ไปประมาณร้านแปด
วันนี้รับบทเป็นพิธีกรร่วมนะคะ
แดดร้อนมากทุกคน ชื่อ
ชนะค่ะ
ธนาการเอาเดินละ ทุกคนคือมันคำใหญ่มาก หืม นี่เห็นปะข้างหน้าคือน่ากินมากได้ อันนี้เค็มไปหน่อยนะ หวานไปหน่อยนะ เรากำลังจะเดินไปที่ช็อปคารินนะคะ เดินไปเดินมาก็เพิ่งรู้ตัวว่าทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็พอฟ้ามันไม่มืดสักทีทุกคนแอบอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาในหัวว่าแบบเฮ้ยเหมือนมาอยู่ซามาอึนเลย แล้วพอขึ้นไปดูที่หัวเมนูอ่ะเออมัน
คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนกันแค่สองคนนะคะ และประเทศที่เราจะไปก็คือเกาหลีนั่นเอง ไปดูกันเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของมิโยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปที่เกาหลีกันค่ะ เข้ามาผ่านตมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนช้อปปิ้งนะคะ ก็มาถึงก็คือช้อปปิ้งเลย แล้วก็ต้องขออภัยที่วันนี้แบบหน้าโล้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวอยู่บนเครื่องแล้วก็จะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าจะจะ sleep อย่างเดียวจนยิงยาวไปถึงเกาหลี เดี๋ยวเราจะถึงที่นู่นเนี่ยประมาณ เอ่อหกโมงหกโมงเช้าได้นะคะ ก็เลยแบบ เตรียมตัวมานอนเนาะ เมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้ว แล้วก็แบบเดี๋ยวเดินช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปรอกันที่ gate แล้วก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ โอ้ยขายเก่งจังเลยคนเนี้ย
รุ่นนี้นะคะ
มีแล้ว
อัดอยู่ปะ
มีแล้ว โทษนะ สองอันนี้เลย
ดีเนาะ
มีสองอันนี้เลย
อันนี้ดีมาก อันนี้อันนี้เนื้อมันครีมกับตัวนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมใช่เอาใช่
ดีมากขายเก่ง แต่คือแบบหยิบหยิบขึ้นมาแล้วคือสวยเลย
ชอบมันมากอืม แต่ตัวนี้มันครีมเกินไป
ขายเก่ง ที่หนึ่ง
ลองนะคะ
ก็คือโดนแบรนด์หนึ่งตกไปแล้ว แล้วก็ได้ของมาแล้วงงมากค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เข้ามาอยู่ใน gate แล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเขาบอกมาว่า วันนี้ flight มันจะ delay จากห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งอ่ะอาจจะเป็นห้าทุ่มสี่สิบห้านะคะ ตอนนี้เราก็แบบมานั่งรอตรงนี้ชิลๆไปก่อน ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอทุกคนที่ตอนอยู่สนามบินอินชอนเลยค่ะ ตอนนี้ถึงที่สนามบินเกาหลีแล้วนะคะ คือจะบอกว่าผ่านตมมาง่ายมากทุกคน คือเราแบบบินทุกอย่างมา เหมือนแบบเตรียมพร้อมมาแล้วอะแล้วแบบพอมาถึงเขาก็แค่แบบเปิดมองหน้าสแกนนิ้วจบเสร็จให้ออกมาเลยครับแล้วคือคนน้อยด้วยนะคะ เพราะว่า flight ที่มิโยมาลงอะคือมันเป็นช่วงเช้าก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนอะไรเงี้ย ตอนนี้รับกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปเรียกรถแท็กซี่ข้างนอกกันนะคะ แล้วก็จะไปที่โรงแรมไปเอากระเป๋าไปวางก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ เออทุกคนและนี่ก็คือเพื่อนเดินทางของเรานะคะ การเดินทางจะเริ่มจากจุดๆนี้ จะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าอากาศอะก็ไม่ได้แบบร้อนขนาดนั้น หรือว่ามันยังเช้าอยู่ก็ไม่รู้นะ เออ ก็ก็คือแบบเย็นๆได้อยู่ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่ง รถบัส ตอนแรกเมื่อกี้ว่าเราจะนั่ง subway ไป แต่ว่านั่งรถบัสแล้วดูแล้วเวลามันใกล้กว่านะคะ พอรถบัสมันแค่สิบกว่านาที แต่ถ้า subway มันก็ครึ่งชั่วโมง เราก็เลยนั่งรถบัสมาแล้วเดี๋ยวจะไปลงที่ Bus Express Terminal นะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมเติมเงินใน T-Money มานะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งกับ subway แล้วก็บัสเลยนะ อันนี้ แล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็top up เงินได้ในเซเว่นด้วยนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อนเก่าเซนเยอร์ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าทัวร์ให้เป็นคนนำทางก็คือเป็นคนบอกว่าต้องขึ้นรถคันไหน ก็คือถ้าไปผิดก็คือโทษคนนี้นะคะทุกคน
นี่นะคะหลังจากที่เราลงรถบัสมาแล้วก็เดินนิดนึงก็ถึง Bus Express Terminal แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีขายทั้งเสื้อผ้าแบบรองเท้าทุกอย่างมากมายหลายอย่างมากๆ ตาดีได้ตาร้ายเสียจริงๆ ก็จะมีทั้งของถูกของแพงก็ต้องดูดูกันไปนะคะทุกคน
สรุปก็คือเราอะเดินเดินไปเรื่อยๆ เดินแล้วก็คือยังไม่ได้ของเพราะว่าไม่ถูกใจสักทีก็เลยมาที่ร้านร้านหนึ่งก่อน วิธีการเลือกร้านของพวกเราก็คือไม่มีอะไรมาก ก็คือไปยืนดูที่เมนูว่าถ้าอยากกินอะไรก็คือเข้าร้านนั้นเลย ถ้ามีอันที่เราอยากกินก็คือเข้าร้านนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรอเอ่อรออาหารมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อ่ะเอาเส้นใส่เข้าไป อันนี้ที่สั่งมาก็เป็นมันดูทุกคนเป็นแบบ
เกี๊ยว
เกี๊ยวใช่ อารมณ์ประมาณเกี๊ยวน้ำแต่แบบเดือดมาก เริ่มเลย มาอีกอย่างแล้วค่ะ อันนี้เป็นคล้ายกับแพนเค้กผักเกาหลีนะคะ ถามหน่อยว่าจะกินหมดได้ยังไง กินหมดปะจะกินหมดไหม
อันเนี้ยกินหมด
เยอะมากอะ ก็คือหลังจากที่ยมซี่ไปนาน หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จนะทุกคน คือร่างกายบอกว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นอย่าฝืนเดินต่อ เราก็เลยกลับไปงีบที่ห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอ่อ เมงดง Street แทนนะคะ ก็จะไปหาข้าวเย็นกินกันตรงนู้นเลยนะคะ
นี่ที่นี่นะคะมันเป็น underground ก็คือ subway แต่คือ
ใช่
มันแบบ
เป็น subway
มันมีเป็น shopping center ด้วยอะอีกแล้วอะ
เออเพราะตอนที่เราไปไอ้ห้างเมื่อกี้คือคนมาเดินช้อปปิ้งเยอะมาก
จะออกนี่
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาแบบเป็นครอบครัว นี่ก็คือกำลังลงใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะข้ามถนน
เดินข้ามถนน
เพราะว่าอะไรข้างบนไม่มีทางม้าลายประเด็น ก็
ภาวนาว่าให้ขึ้นหูฝั่งนะตอนเนี้ย
คือจะบอกว่าตั้งแต่ที่สนามบินละ ไม่มีใครพูดกับเราเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเขาพูดไม่ค่อยได้ก็ไม่รู้ พูดภาษาเกาหลีใส่ โอ้ยมาเกาหลีทุกคนต้องแบบเตรียมเปิด translate อะบอกเลย คือมาก็คืองูงูปลาปลามาก และสตาร์บัคที่นี่ก็คือแบบ มีมีเหมือนเซเว่นอะ มีทุกร้อยเมตร ข้างหน้าเหมือนเขามีจัดงานด้วยทุกคน ตอนแรกคิดว่าแบบ <laughs> ประท้วง ประท้วงเหมือนในซีรีส์ แต่ว่ามันน่าจะเป็นงานมากกว่าคือแบบเป็นสีสีเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยแบบคนเยอะ
그 사랑이 피어나고 그대 품에 안겨 살짝 눈을 감죠. 파란 하늘엔 구름이 하나.
เอาแล้วเพื่อน เริ่มแล้ว ตอนนี้สรุปก็คือเรามากินกันที่เป็น Korean number one chicken galbi นะทุกคนว่าพอผ่านร้านเนี้ยก็คือเออก็เห็นว่ามันน่ากินดีก็เลยลองขึ้นมาลองดูคนเยอะคนเยอะมากนะร้านคนเยอะแล้วก็เครื่องเคียงสามารถตักได้แบบไม่อั้นมีทั้งกิมจิและไชเท้าที่เนี่ยหั่นเป็นแบบแผ่นบางแผ่นกลมแล้วก็มีแบบผักสลัดนิดนึงอะไรอย่างงี้มาแล้วทุกคนคือจะกินยังไงให้หมดก่อนเยอะมากแล้วก็มาแบบร้อนมาก
เนี่ยทุกคนไชเท้าที่นี่มันจะเป็นเหมือนสไลซ์มาเป็นแผ่นบางๆกลมๆแล้วเอาไปดองนะคะแล้วทานคู่กับอันเนี้ยคืออร่อย
สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันที่สองแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปที่ย่านฮงแดนะคะซึ่งย่านเนี้ยเขาก็จะเป็นเอ่อขึ้นชื่อเกี่ยวกับให้ไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เนาะแล้วแถวนั้นมันก็จะมีร้านคาเฟ่น่ารักๆนะคะแล้วก็เมื่อคืนนะคือแบบตอนแรกจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าแบบคือมันเหนื่อยมากแบบมากๆเพราะว่าเราลงเครื่องมาก็เท่าไหร่อะลงเครื่องมาคือเจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็เข้ามาโรงแรมมันก็ยังเช็คอินไม่ได้เราก็เลยออกไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยคือเราเดินเยอะมากทุกคนเมื่อวานแล้วแบบเราก็มานั่งยุ่งวุ่นวายกับแบบรถบัสสายต่างๆนะคะว่าบางทีคือเราก็ต้องไปเปลี่ยนสายอะไรอย่างงี้ใช่เปล่ามีหลงด้วยทุกคนแต่ว่าแบบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะพูดถึงเรื่องแลกซิมมานะคะคือตอนเนี้ยของเอ่อถ้าใครมีแอป My เอ ไอ เอส อะค่ะคือมันจะมีปกติเวลามาต่างประเทศสมัยก่อนที่เมโยมาอย่างเงี้ยก็จะซื้อเป็นซิมมาใช่เปล่าแต่ว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยมันมีเขาชื่อว่า Ready to Fly ไม่ใช่ SIM to Fly แล้วนะคือถ้า SIM to Fly ทุกคนต้องเอาซิมมาใส่ในโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ถ้า Ready to Fly อะมันคือทุกคนแค่จ่ายค่าแพ็กเกจนะคะคือมันก็จะตัดบินรอบหน้าใช่ไหมแต่ว่าที่เนี้ยซื้อมาก็จะเป็นใช้สำหรับสิบวันนะคะสิบกิกซื้อมาในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอมาถึงอะก็คือแค่เปิดใน setting แบบใช้เป็น roaming เอานะคะซึ่งก็ดีมากๆนั่นแหละแผนคร่าวๆวันนี้ของเราก็คือฮงแดนะคะแล้วก็อยู่ที่ย่านนั้นอะทั้งวันเลยแบบช้อปปิ้งหาคาเฟ่กินข้าว blah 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 เพราะว่าคือที่ทำทริปมามันจะเป็นเจาะวันละย่านอะไรทุกคนเราจะมาลองกินน้ำแตงโมอันนี้นะคะหวานมากโอ้หวานมากหวานหวานหวานเลยอ่ะเหมือนกินน้ำเชื่อมใส่กลิ่นแตงโมอ่ะลาก่อนไม่ไหวจริงบาย พอมาย่านนี้เรารู้สึกคาเฟ่เริ่มเยอะ
ย่านนักศึกษาด้วยแหละ
คือ ใช่ เพราะตรงนี้มันมีมหาลัยอะไรนะคะ ลืมชื่ออีกแล้ว มหาลัยอะไรนะคะ
คง คงกิก
ฮงกิกนะคะ
ขอให้เสียงด้วยนะคะพอดีแบบ
<laughs> ฝุ่นมัน
ป่วยนะ
<laughs> ภูมิแพ้กำเริบภูมิแพ้กำเริบนะคะ
เสียงหายไปแล้วค่ะ
ยังไม่ทันถึงร้านอาหารเลย เจอคาเฟ่ไปประมาณร้านแปด แต่ร้านที่เราจะไปกินวันนี้ก็คือเขาดังปลาไหลนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ
mayostorage in Korea
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปร้านอาหาร ซึ่งอยู่ในย่านฮงแดนะคะ ก็คือต้องช่วยกันดูแมพ
นี่ภาพนี้
โอเค ข้ามถนน เริ่มเก่งละ วันที่สองเริ่มเก่งละ
วันนี้รับบทเป็นพิธีกรร่วมนะคะ
แดดร้อนมากทุกคน ใช่ค่ะ ชื่อ
ชนะการ
ชนะการเอาเดินละ เมื่อวานก็คือให้ชนะการดูแมพ วันนี้เดี๋ยวชรินดาจะดูแมพให้นะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ร้านชื่อว่าพุงชอนอิล อยู่แถวฮงแดนะคะ คือเขาอะตอนแรกคิดว่าร้านเขาอะจะขายหมูด้วยทุกคน แต่ว่าปรากฏว่ามีแค่ขายปลาไหล แปลว่าเขาดังปลาไหลจริงๆ ทุกคนคือมันคำใหญ่มาก เอาแล้วนะ อืมอืมอืมก็ปลาหยัดเข้าไป
เนี่ยมึงตอนไหลไปดิ
อะอืม เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ไม่เคยลอง คือถ้าคนชอบปลาไหลอะคิดว่าน่าจะชอบร้านนี้ เพราะว่าพอกินกับน้ำจิ้มมันก็จะแบบมีความน้ำจิ้มมันหวานไง มันก็จะเหมือนปลาข้าวหน้าปลาไหลอะเออ ประมาณนั้น เป็นไงคะ ขอสัมภาษณ์การเปิดใจกับปลาไหล
ไม่คือจริงๆอ่ะจริงๆก็คือกินได้แต่ว่าไม่ชอบที่แบบกินแล้วมันติดกลางเฉย
อ๋อ ไม่ชอบที่มันมีก้างแบบเล็กๆน้อยๆ
อยาก
แต่สำหรับนี่คิดว่าแบบก็อร่อย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการลองนะ
แปลกใหม่ดีคิดว่าประเทศนี้เขากินแต่หมูย่าง
เออ ใช่ ปกติในซีรีส์ก็จะเห็นแต่แบบกินไก่ทอดกินหมูย่างอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่มานี่อ๋อมีคนแนะนำมาก็เลยมาลอง ร้านนี้ หุยเห็นปะข้างหน้าคือน่ากินมากได้ มาแต่ว่าเดินผ่านแล้วก็อยากเข้าเฉยๆหุยกาแฟน่ากินอ่ะมี
กินเลยเหรอ
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of
มาแล้วนะคะ อันนี้สั่งเป็นลาเต้ไปแล้วก็อีกอันนึงจำเมนูไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นกาแฟเหมือนกันทั้งคู่เลย มาแล้วนะคะ อย่าชิมเลย
อุ้ยสกลเขาแน่นอยู่นะ
อร่อยแต่ว่าสำหรับเราหวานไปหน่อย
มันเยอะเลยอะ
หวานใช่ปะ ใช่ อืม
เนยเขาแบบโอเคอะ
เนื้อคือมันจะไม่ร่วนเกินไปอ่ะ อืม แต่ก็มีความเอกลักษณ์ความแห้งแบบเหมือนสโคนอืม อันนี้เค็มไปหน่อยนะหวานไปหน่อยนะ ถ่ายรูปถ่ายใจมาถึงแล้วก็ต้องถ่ายรูปตู้ก่อนไหม
바람이 불어 따스한 햇살 속에서 우리
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ช็อปคารินนะคะ คือร้านเนี้ยเป็นหนึ่งร้านที่ต้องมาให้ได้
เพราะที่ไทยแพงมาก
ใช่ ตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงคาริน ถุงมาแล้ว อุ๊ย
พักก่อนนะ
จะโดนตกอีกแล้ว
ไม่เอาไม่น่าชี้เลย
<laughs> มีมีบอกว่ากลัวแล้วไม่ยกเข้าไปแล้วก็ คือคนนี้ต้องรอ รอซื้อของค่ะทุกคน ช็อปเขาอยู่ข้างบนแต่ว่าข้างล่างอ่ะเป็นแค่เหมือนแบบแค่ตัวโชว์แต่ถ้าเรารอก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบต้องต่อแถวก่อน เดินไปเดินมา ก็เพิ่งรู้ตัวว่า ทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็พอฟ้ามันไม่มืดสักทีทุกคน <laughs> ก็เลยก็เลยเดินแบบเพลินไปหน่อย ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาร้านกินข้าวกันนะคะ ตอนมาเมื่อกี้ตอนที่เดินแรกๆอ่ะคนก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าแถวนี้มันเป็นแถวแบบแหล่งมหาลัยด้วยทุกคนค่ะ แล้วตอนคืนมันก็จะเริ่มคึกครื้นละเพราะจากนี้กลับโรงแรมเราก็แบบแป๊บเดียว เดี๋ยวขอหาร้านกินข้าวก่อนนะ อันนี้เขาก็จะแบบ มีมาเต้นเหมือนที่เห็นใน YouTube เขาก็จะเต้นกันเป็นวงนะคะ วงนี้เขาก็จะแบบ K-pop วงนู้นเขาก็จะแบบกีตรงกีตาร์ไปคนรายงานสถานการณ์ล่าสุดก็คือเราอะเดินมาเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็หาร้านปิ้งย่างอยากกินหมูโซจูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เอาเบียร์หรือเอาโซจูเบียร์ คือก็เดินมาเรื่อยๆ เพราะว่าจะหาว่าร้านไหนแบบ ที่มันน่ากินแล้วก็คนเยอะ ปรากฏเราก็มาเจอร้านนี้ แล้วพอเราเข้ามาเราก็เห็นว่ามันแบบเมนูมันมีซุปกิมจิเจ็ดนาที ก็แบบเออเออยังไม่อะไรจนกระทั่งแบบอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาในหัวว่าแบบเฮ้ยเหมือนมาอยู่ซัมมาอึนเลย แล้วพอขึ้นไปดูที่หัวเมนูอ่ะเออมันคือซัมมาอึนจริงๆ ก็เลยแบบ แต่คือเข้ามานั่งแล้วนะแล้วเพิ่งรู้ก็เลยลองกินดูที่นี่ว่าจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรออาหารมาเมื่อกี้สั่งไปละ สั่งเนื้อแล้วก็สั่งหมูแล้วก็สั่งซุปกิมจิเจ็ดนาทีไปนะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ
One hour later.
하게 노가리 까고 술만 먹으려고 오진 않았을 거 아니에요, 그죠? 자, 다 같이 신나게 먹고 마시고 즐기려고 오셨을 테니까 지금부터 우리 디제이와 함께 자, 분위기 조금씩 한번 적응해 보도록 합시다.
เขาแรปปะ วะ ท้าย แน่แน่แน่ไหม ไม่เชื่อ เมื่อกี้บอกคนสุดท้าย